เธอเขามีของเซอร์ไพรส์อยู่ที่บ้านด้วย
ไม่ตื่นเต้นแล้วไม่อยากตื่นเต้น
อันแน่ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะไปรับคุณสาแล้วนะคะ เกิดเหตุแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร ฉุกละหุกมาก หมายถึงว่าตอนแรกนางบอกว่าต้องออกวันที่4แล้วอยู่ๆก็โทรบอกว่าอ๋อคุณหมอเขาเปลี่ยนแล้วเขาให้ออกวันนี้ได้ โอ้โห ตื่นอาบน้ำแทบไม่ทันค่ะทุกคนแล้วตอนนี้นางก็โทรมาเร่งแล้วนะคะ ต้องรีบไปรับนางแล้วใน10 นาที10 นาทีเสร็จค่ะทุกคนแผนเผินที่เตรียมไว้ไม่ได้เลยเพราะจริงๆพรุ่งนี้ใช่ไหมถึงจะออก แต่ได้ออกวันนี้นะจ๊ะก็ไม่รู้อะไรเนี่ยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาสรุป ออกวันนี้ไปเลยไม่ได้เตรียมอะไรเลย เดี๋ยวไปรับนางกันค่ะ ถึงแล้วค่ะ เย้
เจอกันแล้ว
เหงาไหม
เหงามากครับ
ทำไมอ่ะจะร้องไห้เหรอเขาไม่ให้ออกเหรอ
ไม่ออกไม่ออก
เขาบอกว่าไง
เขาบอกรอไอ้หมอยืนยันผล
ใบยืนยัน
ได้ละได้ใบยืนยันละ
ปลอดภัยใช่ไหม
ใช่ตรวจ3 ที
<laughs> ผ่านทุกรอบ
ครับ
เย่เย่เย่ เย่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 
โอ้ เชื่อไหมว่าในห้องอ่ะมัน
ว่า
กระจกก็เปิดไม่ได้อ่ะโอ้โหอึดอัดมาก
ธรรมดาเธอเขามีของเซอร์ไพรส์อยู่ที่บ้านด้วยตื่นเต้นไหม
จริงเหรอ เขาถามเธอเธอก็ไม่บอกว่าอะไร
ไม่บอก
ไม่ตื่นเต้นแล้วไม่อยากตื่นเต้น
อันแน่ เธอเขารู้จักเธอดีเธอต้องตื่นเต้น
เออ
โอเคค่ะทุกคนขอขับรถก่อนนะจ๊ะ
ใครครับ
เธอนั่นแหละ <laughs> ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม อยากรู้ยังว่าคืออะไร
ไหน มันคืออะไรอ่ะ ทำไมต้องมีความลับอะไรขนาด
<laughs> รับรองว่าเธอจะต้องชอบถูกใจแน่ๆไปมาปิดตาปิดตา มา ทุกคนคะรับรองนางจะต้องชอบค่ะ
ไม่ต้องปิดแล้วหลับตา
อ่ะ
เอาไม่ลืมแน่นอน
แทนทาลาแลนแทนแทน
ลืมเลยเหรอ
แทนแทนแทนเร็วเลย
โอ
แต่แน่
้ ว้าว
ชอบไหม นั่นแน่นั่นแน่
โอ้ มันใหญ่จังเลย โอ้
ชอบไหม
ชอบร้องคาราโอเกะนะ
ไม่ได้
เอาไว้
<laughs> ทุกคนรู้ไหมว่าทำไมวิลาถึงเซอร์ไพรส์เครื่องนวดให้เพราะว่าคุณสาชอบใช้วิลานวดกับทุกคนคุณสาชอบใช้วิลานวดกับทุกคน
แล้วเราเคยนวดให้ไหม
แล้ว ไม่เคย <laughs> รู้สึกว่าแบบเราอ่ะเป็นคนไม่ชอบนวดหมายถึงว่าไม่ชอบนวดให้ใครแล้วเขาก็ชอบใช้เรานวดเราก็เลยรู้สึกว่าเราทำหน้าที่ภรรยาบกพร่องก็เลยตัดสินใจซื้อเครื่องนวดให้เขาเป็นของขวัญวันเกิดเลยค่ะเรื่องของเรื่องเขาจะได้ไม่ต้องใช้เราอีกเรื่องของเรื่องเขาจะได้ไม่ต้องใช้เราอีก
อืมแจ๋ว shake hand
ชอบไหม ชิคดิว เป็นไง
โอ้โหสุดยอด
แล้วก็นู่นเลย เครื่องวิ่งเพราะว่า
สีแดงแป๊ดเลย
อ้าวก็เธอน่ะ จะได้มีเวลาเดินไงเดินไง ชอบไหม
อืม ใช้ได้ใช้ได้
ชอบไหม
ไม่ออกกำลังกายชอบครับชอบครับโอ้
ทุกคน
ขอบคุณครับ
เย้ เดี๋ยวเรา รอพี่ๆนะคะที่เป็นเจ้าหน้าที่นะคะมาอธิบายให้ฟังว่าเครื่องใช้ยังไงเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าการใช้ครั้งแรกของเขาจะเป็นยังไงถูกใจไหมนะ ว้า
นะมันจะมีโปรแกรมแรกนะฮะหลังเล่นกีฬานะครับ
ครับ
2ก็คือนวดไทยนะครับ
ค่ะ
ครับ
3ผ่อนคลายนะครับแล้วก็4คลายเครียด แล้วก็มีผ่อนคลายบ่าไหล่นะครับนวดแบบเอวหลัง
ครับ
นะฮะ ต่อไปก็จะเป็นนวดคอไหล่ ลดสัดส่วนนะครับแล้วก็มีการ
อุ้ย ลดสัดส่วนชอบอันนี้
นวดแบบสปาด้วยนะฮะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่นโปรแกรมตัวนี้ให้เป็นโปรแกรมนวดไทยซึ่งมันจะเป็นการ ยืดเส้นนะครับแล้วก็ดัดตัวเหมือนการนวดแผนไทยทุกอย่างเลย
โอ้ยดีเลย
นะฮะ
จัดตัวด้วย
เพราะว่าเมื่อกี้เพิ่งคุยกันไปค่ะปกติเนี่ย
อืม
เสียเงินกับการเข้าร้านนวดอ่ะเดือนหนึ่งหลายบาท
เข้าบ่อย
อ่า
ก็บอกเขาอยู่ว่าเนี่ยเก็บเงินจากการเข้าร้านนวดมาซื้อเนี่ยคุ้ม
มาก เนี่ย
คุ้มเลย
เพราะว่าใช้ได้ตลอดเวลา
มีช่วงนี้แหละที่ไม่ได้เข้า
ช่วงโควิดด้วยจะไม่ต้องไปเสี่ยงและที่สำคัญก็คือเขาชอบใช้กิฟนวดแล้วกิฟเป็นคนที่ขี้เกียจ
โอ้ย
อ๋อ
นวดมากตอบโจทย์
เหตุผลมันอยู่ตรงนี้
ใช่อยากซื้อให้ของขวัญวันเกิดไงบอกแล้ว
ใช่ฮะ <laughs> เอาหัวแนบลงไปเลยครับผมเพราะว่า
เขาจะมีนวดคอด้วย
ใช่ ตอนนี้ครับผมก่อนนวดมันจะมีระบบสแกนกระดูกสันหลังก่อนนวดนะครับ จะหาน้ำหนักในการนวดเองอัตโนมัติ
อ๋อ
ก็คือคนตัวใหญ่จะนวดแบบคนตัวใหญ่ คนตัวเล็กก็จะนวดแบบคนตัวเล็ก อย่างตอนนี้สำหรับนายเขากำลังพอดีแล้ว
อืม
น้ำหนักการนวด
อ๋อ
แรงกว่านี้ไปก็ไม่ดีเบากว่านี้ไปก็จะไม่ได้ผลนะฮะ
อ๋อ
ถ้าคุณกิฟต์ขึ้นมานั่งก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งน้ำหนักการนวดก็จะแตกต่างกัน
ก็จะ อ๋อก็จะวัดตามสรีระเลย
ใช่ครับผม
เจ๋งมากเลยอ่ะ
โอ้ยกขาด้วยไง
เราไปนวดร้านนวดอ่ะเขาไม่ได้วัดสรีระนะ
เออ
คนนี้เขาจะชอบโอยค่ะเวลาไปนวดอะ
ตัวนี้ก็คือเครื่องมันจะจูนเข้าหาตัวเราเองอัตโนมัติครับคุณกิฟต์ครับเรา
อ๋อ
เฮ้ยดีอ่ะ
ไม่ต้องปรับอะไรเลยสัมผัสแค่เลือกโปรแกรมการนวดเสร็จปุ๊บเครื่องมันจะจูนเข้าหาตัวเราเองหมดเลยนะฮะ
อืม
โอ้โห
เป็นไง
ใช้ได้ครับดี
ใช้ได้ชอบ
รู้สึกดี
นี่ครับอันนี้ยืดนะครับ ยืดออกแล้ว
อ๋อนี่ไง มียืดขาได้ด้วยทุกคน
ยืดเสร็จปุ๊บเดี๋ยวมันจะดัดนะฮะ
นี่
โอ้โหดูน่าฟินมากเลยครับฟินมากเลยครับ
ปินใช่ อ่า เป็นไงนี่ตอบโจ
<laughs>
ทย์ และได้อยู่บ้านด้วยไม่ต้องออกไปข้างนอก
ใช่ครับ
ใช่
ตรงใต้ฝ่าเท้าก็จะเป็นแบบลูกกลิ้งครับคุณกิฟต์เหมือน
ค่ะ
เราเข้าคอร์สไปนวดฝ่าเท้าเลยตัวนี้ครับมันจะเป็นลูกกลิ้งปั่นบริเวณใต้ฝ่าเท้าครับจะรู้สึกสบาย
ค่ะ ใช่ไหม
ฝ่าเท้าคนเราจะมีทั้งหมด36จุดนะครับตัวนี้สามารถนวดได้หมดเลยรวมถึงระบบการไหลเวียนของต่อมน้ำเหลืองด้วยซึ่งอยู่ข้างๆตาตุ่มอะฮะ
อ๋อ
สำหรับคนที่ ปวดนะฮะบริเวณต้นคอหัวไหล่ออฟฟิศซินโดรมอะไรพวกนี้เราก็มี
นี่เลย
อ๋อ
ใช่เราก็มีให้นะฮะคือเอาง่ายๆเครื่องตัวนี้ครับมันจะรองรับกิจวัตรประจำวันของเราไว้หมดเลยไม่ว่า
อืม
ดีครับดี
คุณลูกค้าเนี่ยจะอยู่ ทำงานเกี่ยวกับอะไรนะฮะก็คือตัวนี้รองรับไว้หมดเลยปวดเมื่อยตรงไหน
ค่ะ
รดน้ำต้นไม้มาปวดเมื่อยเอวหลังครับผมเราก็มีโปรแกรมสำเร็จรูปให้หมดเลยอัตโนมัตินวดของตัวนี้จะเป็นการนวดแบบ acupressure คือการนวดแบบการกดจุดแทนการฝังเข็มครับ
อ๋อ
โอ้ยดีต่างคูณร้อยเลย
นี่
ครับ
ต้องเชื่อนางนะเพราะว่านางเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไร คอนวดคอนวดคอนวด
ใช่
ว่างไม่ได้นวดอย่างเดียวเลย
ใช่ฮะ
แล้วก็ชอบใช้วิลาค่ะทุกคนดูหนังอยู่เธอนวดให้หน่อยเธอ
แล้วเวลาแล้วเวลาก็นวดให้
นวดให้ไหม
นวดให้ใช่ไหมล่ะ
ไม่
<laughs>
<laughs> นี่ไง เรานะคะขอแนะนำคนที่มีครอบครัวนะคะถ้าไม่อยากทำหน้าที่บกพร่องแบบอย่างวิลามีสามีใช่ไหมสามีใช้นวดก็ขี้เกียจไงนี่ตอบโจทย์ เรารักษาความสัมพันธ์ในครอบครัวไว้ได้นะทุกคนนะ
ใช
เดี๋ยวขอฟังเสียง่ครับ
นั่นไง ชอบไหม
มันพอฟังเสียงเพลงใช่ไหมมันก็รู้สึกแบบ
รีแลก
สปาแบบสปาเงี้ย
นี่ เลือกของขวัญให้ถูกชอบใจไหมของขวัญวันเกิดปีนี้
ชอบมากครับ
นี่
อืม
ปกติช็อปออนไลน์ให้แต่ตัวเองค่ะวันนี้นะคะตัดสินใจช็อปให้กับสามีบ้างนี่
อื ม
เพราะปกติวันเกิดก็ได้แต่ของเล็กๆเล็กๆน้อยๆแล้วก็ซื้อเครื่องนี้แล้วก็ยาวเลยนะเรา
อ่าใช่
จริงๆนี่บอกว่าไม่ต้องซื้อของขวัญวันเกิดให้นะ
คิดไหมว่าจะเป็นเครื่องนี้คิดไหม
ไม่คิด
ไม่คิดเลยเหรอ
ไม่คิดมันอลังการมาก
อ่า
แต่คุ้มมาก
ใช่ สำหรับ คนที่สำคัญที่สุดมันก็ต้องสินค้าก็ต้องดีที่สุดเหมือนกันครับผมครับแบรนด์อันดับหนึ่งของประเทศไทยนะฮะ
นี่ เห็นไหม
MX ครับ
พี่หนูลืมถามแล้วเนี่ยนวดทั้งวันเนี่ยกินไฟไหมอะ
ตัวเนี้ยถ้าพูดถึงนะครับถือว่าประหยัดไฟมากเลยครับคุณกิฟต์ เหมือนเราซื้อทีวีสี21นิ้วเครื่องหนึ่งครับผมสามารถ
อ๋อ
เปิดใช้ได้ทั้งวันแต่ว่ากินไฟน้อยมากๆครับตัวเนี้ยประหยัดไฟครับ
อ๋อ ตอนนี้เรารู้แล้วนะคะซื้อมาปุ๊บจบเลยค่าไฟก็เหมือนทีวี
ครับ
ค่าดูแลรักษาหลังการขายก็คือพี่เขาดูแลให้ตลอดอายุการใช้งานเลย
ใช่แล้วครับ
โอ้ย
ใช้อย่างเดียวเลยครับให้คุ้มครับ
ใช่ ดีจังซื้อปุ๊บจบเลยทุกคน
จบเลยครับ
มาถึงของขวัญชิ้นที่2นะคะ นี่แอบรู้สึกว่าซื้อของขวัญให้สามีแต่เหมือนซื้อให้ตัวเองไงไม่รู้คือเป็นสิ่งที่ตัวเองใช้นั่นแหละ <laughs> อันนี้มันมีข้อจุดเด่นยังไงครับพี่พอตัวนี้
ตัวนี้ครับผมก็ ที่เหนือกว่าเก้าอี้นวด
เห็นไหม
ลู่วิ่งทั่วๆไปนะฮะ speed ความเร็วใช้ได้เหมือนกับลู่วิ่งทั่วไปปกติแต่ว่ามันจะโดดเด่นตรงที่ดีไซน์ครับผมตัวนี้
รุ่นธรรมดาทั่วไปเลย อ๋อ
ดีไซน์ค่อนข้างสวยนะครับ ส่วนมากแถวบ้านเราจะไม่ค่อยเห็นที่ไหนเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
มีบลูทูธนะครับเอาไว้ฟังเพลงเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ มันสามารถพับได้ก็คือพับเก็บแบบ เก็บเลยอะครับ
อ๋อ
ครับผมชิ้นเหมาะสำหรับ คนที่อยู่คอนโดพื้นที่แคบๆอะไรพวกเนี้ยนะครับอย่างเวลาเราใช้เราก็กางใช้ง่ายมาก
อ๋อ ล้ำมากทุกคน
<laughs>
คือยังไม่เคยเปิดดูว่ามันมีที่วางอย่างนี้นะ
อันนี้คือแอบไว้แบบ
ใช่แล้ว
ใช
นี้ได้
ก็ชิดกำแพงได้เลยครับผม
่ชิดตรงไหนก็ เราอะเข้าใจว่าพับได้นี่คือพับลงมาเฉยๆแล้วก็วางแบบยาวๆอะ นี่มันตั้งอย่างนี้ได้เลยนะทุกคนแล้วดีไซน์มันสวย นี่ถ้าเกิดหันมาเข้ามุมอย่างเงี้ยก็คือเก็บได้แล้ว
เก็บได้เลยแล้วก็มีพื้นที่ปาร์ตี้ด้วย
เหมาะสำหรับ ใช่ค่ะใครอยู่คอนโดนะไม่ต้องกลัวแล้วว่าไม่มีพื้นที่กลัวซื้อเครื่องวิ่งแล้วแบบไม่มีพื้นที่อ่ะ หวงกลัวที่ใส่ iPad หาย
<laughs>
เจ๋งมากชอบอยากให้ดูพี่คนที่เขาแนะนำนะตัวเล็กแค่นี้นะ
อ่าตัวเล็ก
ผู้หญิงตัวเล็กๆอยู่คอนโดคนเดียว
ครับ สามารถ ใช่คนเดียวเก็บได้สบายเลยครับคุณเก็บครับ
เมื่อ กี้ลองวิ่งดู
เป็นไง
มันเล็กแต่ว่ามันแข็งแรง
ใช่มันแข็งแรง
มันจะแบบ ปกติถ้าเกิดเราเคยไปลองที่แบบเครื่องเล็กๆอะมันจะยุบยับยุบยับใช่ไหม
ได้มัน สายพานมันจะแบบกับเครื่องมันจะกระทบกันปึ้งปึ้งปึ้งมันจะรู้สึกแบบ
อ่า อ่าใช่แล้ว
ชอบไหม
เหมือนวิ่งแล้วมันติดอ่ะ
ใช่ครับ
ไออันนี้วิ่งแล้วไม่ติด
รู้สึกภูมิใจค่ะที่ซื้อเลือกของให้เขาแบบได้ของดี
<laughs>
แล้วก็ไม่ต้องกลัวนะโอ้ เออาจะกอดเออาจะกอดทุกคนไม่ต้องกลัวนะสำหรับใครที่คิดว่าแบบเครื่องมันจะเล็กแล้วจะรับน้ำหนักไม่ไหวถ้าพี่นัทไหวนะคะทุกคนก็ไหวค่ะทุกคน
ใช่ ถ้ามองด้วยตาเปล่าเหมือนจะแบบไอ้ยมันเบามันบางไปแต่พอขึ้นไปเดินไปวิ่งดูใช้ได้ใช้ได้
มันตัวเล็กอะไรเงี้ย โอเคตอบโจทย์ไหม
ตอบโจทย์ครับ
ชอบไหม
ชอบชอบ
นี่ขอบคุณพี่อะไรนะคะ
ครับต๊อปครับผม
พี่ต๊อป
ครับ
ใครสนใจ หลังไมค์มาหาวิลานะหรือติดต่อหาพี่ต๊อปเลยก็ได้แต่จริงๆหลังไมค์มาวิลาจะได้หน้าด้วยแน่
อ่า
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับขอบคุณ
มาก
นะคะ
มากครับ
ครับ
ทุกคนคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้านะคะวันนี้นะคะสวีทหวานของเราประมาณนี้กี่เดือนแล้วเราไม่ได้เจอกัน
3 เดือน
3 เดือนครึ่ง
3 เดือนกว่า
3 เดือนครึ่งค่ะทุกคนกับของขวัญที่เซอร์ไพรส์วันเกิดเดี๋ยวเราใช้ไปสักพักเดี๋ยวเรามารีวิวกันอีกทีค่ะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะวันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จกับการทำเซอร์ไพรส์ให้นางนะคะทุกคนฝากติดตามวิลาพาทัวร์ด้วยว่าไงบอกเข้าไป
ๆก็วิลาพาทัวร์นะครับแล้วก็อย่าลืมมาตามนัดนะครับ
นั่นไงฝากช่องตัวเองก็มาทุกคนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อวยพรวันเกิดให้นัดหน่อย
สุขสันต์วันเกิดนะคะ ตามมาติดๆแล้วไอทีมอายุเท่าไหร่แล้วอะ
32
ว้าแก ว้าแก ขอให้มีความสุขมากๆนะจ๊ะ
เธอ
แล้วก็รีบมีลูกเร็วๆได้แล้ว เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราไม่มีน้ำยานะ ไม่มีน้ำยานะ เออ